หนึ่งในโมเมนต์สำคัญสำหรับเบรกทีมชาติรอบนี้มันจะไม่มีเรื่องราวของทรอยแพร์ร็อตอดีตดาวยิงดาวรุ่งจากค่ายไก่เดือยทองไม่ได้เลยนะครับเพราะกองหน้าวัย 23 ปีรายนี้คือ key man สำคัญที่ทำให้สาธารณรัฐไอร์แลนด์มีลุ้นต่อลมหายใจในการเล่นฟุตบอลโลก 2026 ด้วยการผ่านเข้าสู่รอบเพย์ออฟโดยการเป็นที่ 2 ของกลุ่ม F และดับฝันคนฮังการีทั้งชาติในเวลาเดียวกันด้วย 5 ประตูจาก 2 นัดล่าสุดทำให้ชื่อของกองหน้าจากอาแซด อัลค์มาร์รายนี้เป็นประเด็นและถูกสื่อจับตามองอีกครั้งนะครับหลังจากที่ช่วงดาวรุ่งที่เคยถูกสื่อยกไปเทียบกับกองหน้าสเปอร์รุ่นพี่อย่างแฮร์รี่เคนแต่ก่อนอื่นนะครับเรามาดูประวัติของเขากันก่อนดีกว่าว่ากว่าจะมีวันนี้กองหน้าหนุ่มที่มีนามว่าทรอยแพร์ร็อตนั้นผ่านอะไรมาบ้าง จุดเริ่มต้น ในช่วงซัมเมอร์ปี 2017 สเปอร์ได้เซ็นสัญญากับแข้งวัย 15 ปีที่ย้ายมาจากเบลเวเดียในไอร์แลนด์ที่มีนามว่าทรอยแพร์ร็อตและอีก 2 ปีต่อมาเจ้าหนูแพร์ร็อตก็ได้รับสัญญาอาชีพและเริ่มฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่ก่อนจะได้รับโอกาสนะครับประเดิมสนามให้กับไก่เดือยทองอย่างรวดเร็วในเกมคาราบาวคัพรอบ 3 กับโคเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ผลวันนั้นนะครับจบลงที่สเปอร์ต้องตกรอบเพราะแพ้การดวลจุดโทษ 4-3 และอีก 2-3 ครั้งสำหรับการเป็นตัวสำรองตลอดฤดูกาล 2019-2020 ซึ่งจำนวน 4 นัดนั่นคือทั้งหมดที่ทรอยแพร์ร็อตได้รับโอกาสลงสนามให้กับสเปอร์ตลอดหลายปีที่อยู่กับทีมนี่คือความเป็นจริงที่เกิดขึ้นในขณะที่ความคาดหวังนั้นสวนทางการแฟนบอลหลายต่อหลายคนต่างมองเขาเปรียบเทียบกับดาวยิงสเปอร์รุ่นพี่ทั้งร็อบบี้คีนหรืออาจจะรวมไปถึงแฮร์รี่เคนเลยด้วยซ้ำและมันหนักขนาดที่ว่าแม้เขาจะมีชื่อเหลือเป็นกองหน้าเพียงคนเดียวของทีมแต่โชเซ่มูรินโญ่กุนซือสเปอร์ณเวลานั้นก็ยังเลือกส่งรุ่นพี่คนอื่นลงสนามในฐานะกองหน้าก่อนเขาอยู่ดีซึ่งวิธีแก้ปัญหาที่น่าจะดีที่สุดสำหรับทุกฝ่ายนะครับก็คงจะเป็นการถูกปล่อยยืมนั่นแหละฮะ พเนจรลีกรองเกาะอังกฤษ หลังจากฤดูกาล 2019-2020 สิ้นสุดลงด้วยโอกาสลงสนามเพียง 4 นัด รวมเวลาทั้งสิ้น 96 นาที แพร์ร็อตจึงเซ็นสัญญายืมตัวไปเล่นให้กับมิลวอลในฤดูกาล 2020-2021 ซึ่งเขาก็เล่นสนามมากขึ้นนั่นแหละครับ แต่ก็ยังไม่สามารถโชว์ฟอร์มมัดใจใครได้อยู่ดี เพราะตลอด 14 นัดที่ว่ามานั้นเจ้าตัวลงเป็นสำรองซะส่วนใหญ่นะครับ แถมยังทำผลงานได้แค่1แอสซิสต์เท่านั้นในฐานะกองหน้า ก่อนจะถูกอาการบาดเจ็บเล่นงานและถูกดึงตัวกลับมาในเดือนมกราคม จากนั้นก็ถูกส่งไปยืมตัวอีกครั้งนะครับในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาล 2020-2021 กับอิปสวิชทาวน์ทีมจากลีกวันที่ก็ไม่ได้มีผลงานที่น่าจดจำอะไรนะครับด้วยการยิงเพียงแค่ 2 ประตูจาก 18 นัด ส่วนฤดูกาล 2021-2022 ก็ถูกส่งไปให้กับ MK Dons จากลีกวันเช่นเดิม ที่ก็ดูพอจะมีอะไรจับต้องได้ขึ้นมาหน่อยนะครับกับตัวเลข 10 ประตูจากการลงสนามทั้งหมด 47 นัด และพาทีมเข้าสู่รอบเพย์ออฟเลื่อนชั้นได้สำเร็จก่อนจะแพ้วีคอมในรอบรองชนะเลิศไปด้วยสกอร์รวม 2-1 และอีกครั้งกับเปรสตันนอร์ทเอนนะครับในฤดูกาล 2022-2023 ที่คราวนี้เจ้าตัวซัดประตูได้แค่ 4 ลูกจาก 34 นัดที่ลงสนามเรียกได้ว่าตลอด 4 ฤดูกาลที่ถูกปล่อยยืมไปหลายๆทีมในลีกรองอังกฤษทรอยแพร์ร็อตแทบจะไม่มีผลงานอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลยก็ว่าได้ ซึ่งในช่วงเวลานี้เองนะครับที่เจ้าตัวเคยถึงกับสัมภาษณ์ออกสื่อเลยว่าเขาไม่ค่อยแฮปปี้กับช่วงเวลาตลอดหลายฤดูกาลที่ผ่านมาสักเท่าไหร่จนกระทั่งจุดเปลี่ยนได้มาถึง ได้ดีที่ลีกดัช หลังจากคว้าน้ำเหลวในการโชว์ฟอร์มให้เป็นที่ประทับใจในเกาะอังกฤษคราวนี้โอกาสใหม่ของทรอยแพร์ร็อตมันอยู่ไกลถึงประเทศเนเธอร์แลนด์เลยทีเดียว โดยเป็นสโมสร Excelsior SBV จากเอเรดิวิซีลีกเนเธอร์แลนด์ที่เซ็นสัญญายืมตัวกองหน้ารายนี้ไปดูแลในฤดูกาล 2023-2024 และแล้วนะครับจุดเปลี่ยนก็มาถึงเหมือนว่าทรอยแพร์ร็อตนั้นเจอจุดกลับตัวแล้ว และที่นี่เองนะครับที่ทำให้เขาได้เรียกตัวเองว่าเป็นผู้เล่นในตำแหน่งศูนย์หน้าได้จริงๆสักทีเพราะเขาซัดไปถึง 17 ลูกให้กับ Excelsior ตลอด 32 นัดที่ลงสนามที่ลีกดัตช์นี่เองนะครับที่ทำให้แพร์ร็อตกลับมามีชีวิตชีวาและสนุกกับฟุตบอลอีกครั้ง เขาไม่มีแรงกดดันใดๆที่นี่ และแสดงความเป็นตัวของตัวเองออกมาได้อย่างยอดเยี่ยม ถึงแม้ว่าแพร์ร็อตจะกลับมาสนุกกับฟุตบอลและยิงได้เยอะอีกครั้งนะครับ แต่ก็น่าเสียดายที่เขาไม่สามารถหยุดยั้งการตกชั้นของ Excelsior จากเอเรดิวิซีลีกเนเธอร์แลนด์ได้ และนั่นก็นำพาเขาสู่การย้ายทีมอีกครั้งหนึ่ง สู่อักมา และแล้วจุดเปลี่ยนสำคัญอีกครั้งของแพร์ร็อตก็มาถึงนะครับนั่นคือการตัดสินใจย้ายออกจากสเปอร์ทีมที่เขาอยู่มาตั้งแต่ปี 2017 โดยเจ้าตัวกลายมาเป็นนักเตะใหม่ของอาแซด อัลค์มาร์ในช่วงฤดูร้อนปี 2024 ด้วยราคาเบาๆเพียงแค่ 4 ล้านยูโร แต่ถึงอย่างนั้นนะครับเขาก็ไม่ลืมพกฟอร์มเก่งสมัยอยู่กับ Excelsior ติดมาด้วย เขาซัดไปถึง 20 ประตูตลอด 47 นัดกับต้นสังกัดใหม่ในฤดูกาล 2024-2025 และยิงอีก 13 ประตูจาก 14 นัดในฤดูกาลปัจจุบันนี้ เรียกได้ว่านะครับความมั่นใจของดาวยิงรายนี้กำลังมาเต็มสูบเลยทีเดียว และนั่นก็ส่งผลดีมาถึงกับเกมทีมชาติไอร์แลนด์ของเจ้าตัวด้วย พาไอร์แลนด์ไปเพลย์ออฟ ซึ่งก็อย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่า 2 นัดล่าสุดในทีมชาติไอร์แลนด์ของเจ้าตัวนั้นมันสุดยอดจริงๆทั้งการยิง 2 ประตูหักปากกาเซียนเอาชนะโปรตุเกส 2-0 คว้า 3 คะแนนสำคัญในนัดรองสุดท้าย และเกมชี้ชะตากับฮังการีในเกมสุดท้ายนะครับที่เรียกได้ว่าเจ้าตัวนั้นทำเอาคนฮังการีทั้งชาติเจ็บแค้นไปตามๆกันด้วยการซัดแฮตทริกเป็นประตูชัยในช่วงต่อเวลาพิเศษนาทีที่ 90+6 พาไอร์แลนด์พลิกชนะฮังการี 3-2 ได้แบบเจ็บแสบสุดๆทำให้ไอร์แลนด์นะครับจบรอบแบ่งกลุ่มด้วยการเป็นอันดับ 2 ของกลุ่ม F มีสิทธิ์ไปลุ้นต่อในเกมเพลย์ออฟและส่งฮังการีกลับบ้านไปโดยปริยายมันคือช่วงเวลามหัศจรรย์ที่เจ้าตัวนั้นสร้างขึ้นมากับมือไม่สิครับกับฝีเท้าของตัวเองได้สำเร็จและนี่แหละครับคือการประกาศบอกโลกเลยว่ากองหน้าที่มีชื่อว่าทรอยแพร์ร็อตเขาได้เข้ามาสู่วงการฟุตบอลเรียบร้อยแล้วและหากชอบคลิปของ FootballMax อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานผลิตคลิปให้ทุกท่านได้ดูกันด้วยนะครับหากท่านใดมีข้อสงสัยหรืออยากติชมและเสนอแนะสามารถเข้ามาคุยกับเราได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับเพราะทุกวันคือฟุตบอล FootballMax